สวัสดีค่ะ อิงแม่บ้านฟุกุอิค่ะ วันนี้อิงจะพาทุกคนไปทานโอโรชิโซบะกันที่ซากาอิ จังหวัดฟุกุอิกันนะคะ เริ่มออกเดินทางกันเลย วันนี้เริ่มวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสอากาศดีมากๆค่ะ ถ้าเริ่มเห็นทุ่งนาสีเขียวเยอะๆ แปลว่ามาถูกทางแล้วค่ะ สองข้างทางมีแต่ทุ่งนาสีเขียว มองรู้สึกสบายตามากๆเลยค่ะ เจอร้านแล้วค่ะ ร้านนะคะจะชื่อว่าร้านมาโดกะโซบะค่ะ เปิดมานานมากๆ ส่วนใครนะคะที่มี plan มาเที่ยวจังหวัดฟุกุอินะคะ ลอง search ใน Google Map ได้เลย ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่แนะนำนะคะ แล้วก็อยากให้ลองมาทานกันทุกคนเลยค่ะ ร้านนี้จะมีที่นั่งไม่เยอะมากนะคะ ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ แล้วก็ช่วงที่อิงมาเนี่ยเป็นช่วงที่เลยเวลาพักเที่ยงของคนไปละ ก็จะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ หลักๆที่อิงมาทานประจำนะคะ ก็จะเห็นเป็นคุณตาคุณยายสองท่านนี้ละค่ะ ที่ทำให้เราทานตลอด แล้วก็จะอยู่ที่ร้านตลอดค่ะ อันนี้เป็นเซตที่เราสั่งมานะคะ จะมีเป็นรากโกโบเทมปุระด้งเนาะ แล้วก็จะเป็นโอโรชิโซบะค่ะ ชอบรากโกโบเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่าจะมีรสหวานนำแล้วก็เผ็ดปลายค่ะ ทานคู่กับโซบะคือตัดกันดีมาก เส้นของที่นี่จะเหนียวนุ่มมากๆเลยนะคะ อิงชอบมาก คิดเงินออกมาอยู่ที่ราคา สองพัน กว่าเยนหรือ หกร้อย กว่าบาทค่ะ ต่อไปอิงจะพาไปซื้อของเข้าบ้านกันนะคะ วันนี้เรามาที่เกียวมูซูเปอร์ค่ะ ที่นี่ชีเขาเคลมว่าของราคาถูกแล้วก็มีหลากหลายมากค่ะ ที่นี่เขาจะเป็นซูเปอร์เล็กๆนะคะ แต่ว่าของครบมากค่ะ ครบแล้วก็เยอะมากตามที่ชีเคลมเลย มีทั้งของไทย ของเกาหลี ของญี่ปุ่น ของเวียดนามมาหมดเลยค่ะ ของใน shelf ต่างๆนะคะ อิงก็เดินดูไปแล้วก็ตาลายไปค่ะ คือเยอะมากจริงๆ ตรงนี้นะคะจะเป็นชั้นสำหรับพวกชิกุวะ เต้าหู้ต่างๆ แล้วก็เส้นต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นเครื่องปรุงนะคะ ละลานตามาก ไทยเกาหลีญี่ปุ่นมาครบหมดค่ะ พวกเนื้อสัตว์ปรุงสำเร็จแล้วก็มีนะคะ สะดวกมากๆเลย อันนี้เป็นของที่ไปซื้อมาวันนี้นะคะ มีแพนเค้ก mix ด้วย เพราะว่าใกล้วันเกิดชีแล้ว ได้เวลาทำกับข้าวเย็นแล้วค่ะ วันนี้นะคะ อิงจะทำเป็นเมนูกะหล่ำผัดหมูสับนะคะ เป็นเมนูที่ชีชอบมาก แล้วก็ส่วนใหญ่ใช้เครื่องปรุงของไทยหมดเลย ตรงนี้อิงใช้ไฟแรงหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้หมูเนี่ยยังมีความนุ่มอยู่ แล้วก็ผักยังมีความกรอบ ยังมีความสดอยู่ค่ะ ขออนุญาตแอบใส่บรอกโคลีที่มีเหลืออยู่ในตู้เย็นหน่อยนะคะ ขั้นตอนการใส่เครื่องปรุงต่างๆอะนะคะ อันนี้แล้วแต่แต่ละบ้านเลยเนาะว่าทานเป็นรสชาติแบบไหนของอิงจะใส่เป็นซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็จะเป็นซอสฝาเขียวค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่น้ำตาลลงไปตัดให้มีรสชาติหวานหน่อยนะคะ แต่ว่าจะไม่ได้ใส่เยอะเนาะ เพราะว่าผักของเราจะหวานอยู่แล้ว พร้อมทานแล้วค่ะ จบไปแล้วกับหนึ่งวันง่ายๆของอิงนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนค่ะ โอยาซึมินาไซ